สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เป้าหมายสสของประวิตรวงษ์สุวรรณ เป้าหมายเพ้อเจ้อ เพ้อฝัน มีความแตกต่างอย่างแน่นอนระหว่างคำประกาศแลนด์สไลด์จากพรรคเพื่อไทยกับคำประกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ สส จากพรรคพลังประชารัฐ ไม่เพียงเพราะชื่อที่อยู่หลังคำประกาศ เนื่องจากความมั่นใจและความต้องการแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยมาจากเจตจำนงอันแน่วแน่ของคุณทักษิณชินวัตรมิได้เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างเลื่อนลอย อย่างน้อยนับแต่การเลือกตั้งตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าสี่สี่ จนกระทั่งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง ล้วนได้ชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง จากพรรคไทยรักไทย จากพรรคพลังประชาชน จนถึงพรรคเพื่อไทย ความเชื่อมั่นที่จะประสบสถานะแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยจึงมีอยู่ค่อนข้างสูงในสนามการเมือง นี่ย่อมเป็นเครดิตจากชัยชนะในอดีต ความข้องใจต่อคำประกาศเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงของพรรคพลังประชารัฐ ทำไมจึงเกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างกว้างขวาง แม้กระทั่งในพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เชื่อ เหตุผลที่หนึ่ง เพราะว่าในการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง พรรคพลังประชารัฐทำแต้มได้เพียง หนึ่งร้อยสิบหก สส แพ้พรรคเพื่อไทยอย่างเห็นได้ชัด เหตุผลที่สอง การได้มาของพรรคพลังประชารัฐเป็นการได้มาบนพื้นฐานของการกวาดต้อนสสจากพรรคอื่น และวางพื้นฐานอยู่กับอำนาจในมือ คำถามก็คือ จากเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง มาถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า อำนาจที่เคยมีอย่างเต็มเปี่ยมในพรรคพลังประชารัฐ ยังคงดำรงอยู่หรือไม่ น่าสงสัยน่ากังขา ความสงสัยอันสร้างความกังขาเป็นอย่างสูง มิใช่เพราะกระแสการขุดคุ้ยและโจมตีอันมาจากพรรคฝ่ายตรงข้าม อย่างพรรคเพื่อไทย อย่างพรรคก้าวไกล ตรงกันข้าม ภาวะเสื่อมทรุดที่สัมผัสและเห็นได้วางอยู่ณเบื้องหน้าของทุกคน ไม่ว่าจะจากพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา อย่างเช่นกรณีของนายศิระเจนจาคะ หรือนางสาวปรีนาไกรคุปต์ อย่างเช่นกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ร้องขอให้พรรคลงมติขับออกเพื่อสร้างเงื่อนไขไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย อย่างความเดือดร้อนขัดแย้งแตกแยกภายในของพรรคอีกเล่า การห่วงหน้าพะวงหลังที่สะท้อนผ่านในแต่ละอากัปกิริยาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่าห่วงใยเป็นอย่างสูง ว่าพรรคพลังประชารัฐจะรอดถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก หรือไม่ คำประกาศ หนึ่งร้อยห้าสิบ สส อาจเป็นเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์ เป็นการปลุกพลังสร้างกำลังใจให้กับภายในของพรรคพลังประชารัฐเอง เป็นความจำเป็นเฉพาะหน้า แต่ความหวังของพรรคพลังประชารัฐหนึ่งจะทำอย่างไรในการดึงคนเก่าไม่ให้ก่อการแยกตัว สอง จึงจะดึงพลังใหม่เข้ามาเสริมได้หรือไม่ ล้วนเป็นโจทย์ ล้วนเป็นการบ้าน ความคืบหน้าล่าสุด เลิศรัฐ ยืนยัน รัฐธรรมนูญฉบับปี หกสี่ สูตรคำนวณ สสปาร์ตี้ลิสต์ หารด้วย หนึ่งร้อย ไม่ใช่ ห้าร้อย พลเอก เลิศรัตน์ รัตนวานิช สว กล่าวถึงข้อเสนอให้ใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ แบบจัดสรรปันส่วน ผสม หรือ เอ็ม เอ็ม พี ว่า คำว่าสสพึงมี หมายถึง เป็นแต่ละกรณี ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายถึง สสบัญชีรายชื่อ ดังนั้น การหาคะแนนเฉลี่ยต้องใช้ หนึ่งร้อย หาร และไม่สามารถย้อนไปใช้สูตรแบบ เอ็ม เอ็ม พี ได้อีก เพราะรัฐสภาได้เห็นชอบให้ใช้ระบบคำนวณแบบคู่ขนานแล้ว อีกทั้งร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่รัฐสภารับหลักการทั้งสี่ฉบับ เขียนเนื้อหาไว้เหมือนกันคือให้คำนวณโดยใช้ หนึ่งร้อย หาร ส่วนที่มีคนเสนอให้ใช้ ห้าร้อย หารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พลเอกเลิศรัตน์ยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนประเด็น ทุกคะแนนเสียงไม่ตกน้ำ ความหมายคือไม่ตัดเศษ หรือใช้เปอร์เซ็นต์คะแนนขั้นต่ำ เช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กำหนดเกณฑ์ที่พรรคจะได้สสดังนั้น ทุกคะแนนที่ประชาชนเลือกสสจะนำมาคิดคำนวณทั้งหมด ส่วนที่มีบางพรรคนำคำว่าเสียงไม่ตกน้ำไปใช้ เพราะต้องการให้ตนเองได้ประโยชน์ ได้คะแนนเลือกตั้งแค่ สามหมื่น คะแนน แต่อยากได้สส ซึ่งกรณีดังกล่าว ตนมองว่าเป็นการทำลายการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย ขอย้ำว่าคะแนนไม่ตกน้ำ คือไม่นำเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำมาใช้ หากเอามาใช้จะทำให้คะแนนที่เลือกพรรคไม่ครบตามเกณฑ์ อย่างประเทศเยอรมันที่ใช้ระบบ เอ็ม เอ็ม พี เขาตัดเปอร์เซ็นต์ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปัจจุบันนั้นมีพรรคการเมืองแค่ ห้า พรรคเท่านั้น และพรรคเล็กต้องการได้สสควรไปรวมกับพรรคอื่น เพื่อแข่งขันเลือกตั้ง หากได้คะแนน สองถึงสาม แสนคะแนน จะได้สสหนึ่งคน พลเอกเลิศรัตน์กล่าว เมื่อถามย้ำว่า ยังมีวิธีคำนวณสสรูปแบบอื่นที่ทำให้พรรคได้สสตามคะแนนนิยมที่แท้จริงและไม่บวกเพิ่ม เหมือนระบบคู่ขนานหรือไม่ พลเอกเลิศรัตน์กล่าวว่า ระบบคิดคะแนนในการเลือกตั้งมีสองระบบ ใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง แบบ เอ็ม เอ็ม พี ที่ใช้ใน สิบ ประเทศทั่วโลกเช่นเยอรมนี ตุรกี ญี่ปุ่น โดยใช้กับการเลือกสวซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ แบบของนายมีชัยฤชุพันธ์นำมาใช้ และ สอง ระบบคู่ขนานเคยใช้เมื่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และนำกลับมาใช้ในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขปี สองห้าหกสี่ ดังนั้นหากจะให้กลับไปใช้แบบ เอ็ม เอ็ม พี ตอนนี้น่ะทำไม่ได้ และหากจะย้อนกลับไปก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญอีก ซึ่งตนมองว่าไม่มีเวลาเพราะอีกหนึ่งปีจะมีการเลือกสสแล้ว ทั้งนี้ คนที่จะเสนอ คำแปรยติให้กมธ.พิจารณาสามารถเสนอได้ หากเขาชนะในชั้นกมธ.ก็ต้องเข้าไปที่ประชุมรัฐสภาให้ลงมติอีก หากเขาชนะอีกก็ต้องส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.มีมติฟันอาญาศิระเจนจาคะ สมัครเลือกตั้งสสทั้งที่รู้ว่าไม่มีคุณสมบัติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติ ให้สำนักงานกกต.แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญากับนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐกรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติรับสมัครเลือกตั้ง แต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัคร ตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วหลังจากพิจารณาสำนวนการสอบสวนกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ยื่นคำร้องว่านายศิระขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสจากเหตุเคยต้องคำพิพากษาคดีฉ้อโกง และเห็นว่านายศิระขาดคุณสมบัติจริง ขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ให้สมาชิกภาพสสของนายศิระสิ้นสุดลงจากเหตุดังกล่าวด้วย ทั้งนี้ ตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง กำหนดให้ โทษของผู้ที่มีสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครไว้ว่าต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท และให้ศาลเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามกรณี ที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นร้องขอให้เอาผิดนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขณะนั้น ซึ่งลงนามรับรองส่งนายศิระ ลงสมัครรับเลือกตั้งขณะนี้ยังอยู่ในชั้นการดำเนินการของสำนักงานกกต.ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลลุยต่อยุทธการโรยเกลือ ยื่นสอบบิ๊กตู่สามรัฐมนตรี อธิบดีปกปิดอหิวา หมู แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลก พรรคก้าวไกล เดินหน้ายุทธการโรยเกลือ สืบเนื่องจากการอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง โดยยื่นหนังสือต่อปปช.ผ่านนายพิสิทธิ์ พัฒนกิจจำรูญ ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนและกิจการพิเศษ ปปช.ขอให้ไต่สวนและตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ นายประภัสร์ โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีพาณิชย์ และนายสรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์ กรณีปล่อยให้ราคาหมูแพง จากการปกปิดการแพร่ระบาด โรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นายปฏิพัฒน์กล่าวอีกว่า อ้างอิงข้อมูลที่ได้จากเอกชนว่ากรมปศุสัตว์รับทราบเรื่องการเกิดโรคอหิวาในหมู ทั้งทางวาจาและเอกสาร ซึ่งชี้ได้ว่าอธิบดีรับทราบมาตลอด แต่กลับละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ทำให้เกิดการแพร่ระบาด มาถึงใจกลางเมืองที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี สร้างความเสียหายแก่ชีวิต ทรัพย์สินของประชาชน เกิดการกินรวบผูกขาด ทำให้หมูแพง ซึ่งเรื่องนี้เป็นอำนาจของปปช.สอบสวน นายปฏิพัฒน์กล่าวต่ออีกว่า หากกรมปศุสัตว์ยังปกปิดข้อมูลการแพร่ระบาด โรคในสัตว์ ไม่ว่ากาฬโรคม้า ลัมปีสกินในวัว อหิวาในหมู สิ่งที่จะตามมาก็คือ ไข้หวัดนก ที่ สามสิบ ประเทศประกาศพบแล้ว ยืนยันว่าไทยพบการแพร่ระบาดแล้วเช่นกัน แต่ยังไม่ติดคน และอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกเนื้อไก่ แต่ตนนั้นห่วงในเรื่องของโรคระบาดสัตว์มาสู่คนมากกว่า ดังนั้นหากมีข้อมูลหลักฐานใหม่ เพิ่มเติมนั้น สสก้าวไกล พร้อมนำเรื่องนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างแน่นอน เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีข้อมูลและพยานหลักฐานเพิ่มเติม